สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแพท ณปภาและปอ อรรณพดูแลกันมุ้งมิ้งเรียกได้ว่าชาวโซเชียลยังคงสงสัยว่าคู่นี้เขามีอะไรในกอไผ่หรือไม่หรือแค่ร่วมงานอย่างที่เจ้าตัวเคยออกมาพูดหรือเปล่าซึ่งได้มีข่าวคราวออกมาสักพักใหญ่ๆแล้วสำหรับคุณแม่ยังแซบอย่างแพท ณปภาตันตระกูลและนักร้องหนุ่มปอ อรรณพทองบริสุทธิ์ที่มีข่าวลือว่าทั้งคู่แอบซุ่มคบกันอย่างลับๆเนื่องจากฝ่ายหญิงเพิ่งประกาศสะบั้นรักก็อตหนุ่มรุ่นน้องที่ได้ชื่อเป็นแฟนแพท ณปภาที่มาวินที่สุดเพราะดาราสาวได้เล่นใหญ่จัดเต็มในงานวันจบการศึกษาของอดีตคนรักคนนี้มาแล้วล่าสุดกลับกลายมาเป็นที่ฮือฮาแก่ชาวโซเชียลและแฟนคลับอีกครั้งเมื่อเพจแอนนาของกูรูนางงามชื่อดังแอนนาทีวีพูที่ได้ออกมาเผยคลิปหลุดแพทปอที่ทำเอาชาวเน็ตและแฟนคลับทั้งคู่จิ้นแล้วจิ้นอีกทั้งนี้ยังมีคำชงเข้มๆให้กับทั้งคู่ในคลิปดังกล่าวอีกงานนี้ก็ทำเอาด้อมแพทปอลงความเห็นว่าน่ารักหนักมากจนอยากให้ทั้งคู่เปิดตัวกันสักทีโดยในคลิปเป็นช่วงที่แพทกำลังสวมรองเท้ายี่ห้อหนึ่งซึ่งมีปอ อรรณพมาช่วยผูกเชือกรองเท้าให้แต่ว่ามีคำพูดจากผู้ที่กำลังถ่ายคลิปซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นแอนนาพูดแซวขึ้นมาว่าอันนี้เป็นการผูกเชือกรองเท้าให้กันนะคะน่ารักน่ารักเพื่อนกันก็แบบนี้แหละก่อนที่จะมีเสียงคำถามของคนหนึ่งลอยขึ้นมาว่าเพื่อนกันปะทำฝ่ายชายเขินอย่างมากก่อนที่จะมีคนถามว่าแม่แพทผูกเองไม่ได้หรอซึ่งแพทก็ได้ตอบคำถามนี้ว่าเธอก้มไม่ได้นั่นทำให้ทีมงานแซวอย่างหนักเพราะตอนที่เธอพูดนั้นกำลังก้มช่วยปอผูกเชือกรองเท้าให้ตนเองอยู่ไม่รู้ว่าแม่เขินหรืออะไรแต่หน้าของแม่นี่เรียกได้ว่าแดงยิ่งกว่าเชอรี่เสียอีกทำแฟนคลับบอกรัวๆเลยว่าจิ้นไม่ไหวเพราะยิ่งมีคนยิ่งถามว่านี่ถ้าไม่ใช่แฟนก็จะไม่ทำให้ใช่ไหมยิ่งทำชาวโซเชียลล่องเรือแพทปอออกไปไกลนอกจากนี้ในคลิปแอนนายังได้ระบุข้อความอีกด้วยว่าความน่ารักของปอและความเขินของแพทแอนนาตัวชงซึ่งมีความคิดเห็นจากโลกออนไลน์ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าคู่นี้น่ารักมากพร้อมให้เปิดตัวเร็วๆนี้เพราะไหนๆแอนนาก็ชงเข้มขนาดนี้แล้วก็เปิดตัวความรักครั้งใหม่ไปเลยสิครับแม่แพทท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ